เฮ้ยกัดแล้ว กัดแล้ว เอาแล้วครับติดแล้วโอ้ย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลานะครับ
หวานเจี๊ยบเลย มะขามเทศ
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปตกปลาข้างในป่านะครับ เดินเข้าไปข้างในอีกหน่อยมันจะมี สระครับ
อุ้ยงู งูนะครับนี่ งูเห่า โอ้อันตราย นะครับ งูเห่า เลื้อยไปแล้ว
งูมันเห่าเฉยๆมันคงไม่กัดหรอกว่า ไปต่อดีกว่า
ไป นี่ครับเดี๋ยวเราลองมาตีฝั่งนี้ดู ไอ้ยะ ปึ๊บ ปุ๊บวิชาตัวเบา ปึ๊บ นี่นะน่ามีตัว ลองดู เผื่อจะมีอะไรเด็ดๆ ไหน ไหนเขียวๆ
ตรงนี้แหนหนามากเลยนะครับ ลมมันแรงนะครับ ต้านลมตีเหยื่อค่อนข้างยาก แดดร้อนมากนะครับวันนี้ ร้อนจริงๆ พอดีเมียบอกว่าอยากกินห่อหมก ให้ไปหาปลาที่ตลาด ตรงดิ่งมาสระเลย ถ้าวันนี้ไม่ได้ปลาก็คงต้องแวะตลาด เงียบกิ๊บเลย เดี๋ยวลองย้ายไปตีฝั่งนู้นดู
โอ้ย
กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ
เอาแล้วครับติดแล้วโอ้ย โอ้เป็นโล โอ้ เป็นโลแน่ครับตัวนี้ นี่เป็นโล นี่เป็นโล โอ้ย เป็นโลแน่ครับ เดี๋ยว ติดไม่ค่อยแน่นเดี๋ยวเอา gripper ก่อนครับ
แม่ว่าจะกัดเหยื่อเนาะ
โอ้โห สุดยอดมากครับตัวนี้ ใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้มัน ทางมันไปยาก มันจมน้ำนะครับผมเอาไม้พาเลทพาดกันลงสระมา ยาก ตัวนี้สุดยอดมากเลย แม่กัดนิ่มๆเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค
โอ้
โอ้ย ลงผมนึกว่ามันจะไม่กัดนิ่มๆเอง
ไป ไซส์ใหญ่มาก
ไปดู โลหนึ่งแล้วเนาะ
โลกว่า
บาท นี่นะครับ นี่ครับ กัดกบยางนะครับ เต็มปาก โอ้สุดยอดมากเลย โอ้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  ดู สวยๆเลยครับ
ใหญ่สุดที่เคยได้มา
สุดยอดมาก <laughs> ตัวนี้มี โลหนึ่งนะ ได้นะ
ได้ได้ได้
โอเค สวยงามครับตัวนี้
สุดยอดครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ได้ปลาแล้ว ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ พอดีได้ตัวใหญ่พอสมควร ก็เลย เดี๋ยวจะเอาไปทำอาหาร โอเคครับสำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ